สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าเพื่อไทยฟาดรัฐบาล งบ PR หลายพันล้าน เทียบชัชชาติไม่ได้ทำไม่เป็นหรือไร้ผลงาน 5 กรกฎาคม 2565 นางสาวอรุณีกาสยานนท์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้สัมภาษณ์ว่า พูดคุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกรณีการจัดการสายสื่อสารพร้อมระบุว่ารัฐบาลทำงานมาตลอดแต่ยอมรับว่าประชาสัมพันธ์สู้ชัชชาติไม่ได้ว่าสะท้อนแนวคิดการทำงานแบบ น้ำเต็มแก้วของนายชัยวุฒิและรัฐบาลชุดนี้ที่ชอบพูดเสมอว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีผลงานมากมายแต่อ่อนด้อยการประชาสัมพันธ์ประชาชนจึงไม่ทราบ ปัญหาการบริหารที่ผ่านมาของรัฐบาลหากมองแค่การอ่อนประชาสัมพันธ์คงเป็นการมองปัญหาที่ปลายเหตุเพราะต้นเหตุแห่งปัญหาคือผลงานของรัฐบาลและรัฐมนตรีดิจิทัลนั้นหากมีผลงานที่ประชาชนจับต้องได้ ต่อให้ไม่ต้องทำการประชาสัมพันธ์ก็จะมีการพูดถึงปากต่อปากโดยประชาชนซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ยั่งยืนแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กลับใช้เงินภาษีของประชาชนประชาสัมพันธ์นโยบายของภาครัฐ ต่อปีนั้นไม่ต่ำกว่า 2,400 ล้านบาทโดยในปีงบประมาณ 2565 นั้นเฉพาะกรมประชาสัมพันธ์ได้งบประมาณ 2,423 ล้านบาท งบประมาณ 66 ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีก 70 ล้านบาทเป็น 2,493 ล้านบาทยังไม่รวมการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลผ่านกระทรวงและหน่วยงานอื่นๆซึ่งประชาชนนั้นเจ้าของภาษีมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่าเป็นการใช้งบประมาณแผ่นดินคุ้มค่าหรือไม่ นางสาวอรุณีกล่าวต่ออีกว่าขณะที่ทีมงานถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook เพื่อให้ประชาชนสามารถติดตามการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครใช้ช่างภาพ1คนกับโทรศัพท์มือถือ1เครื่องเพียงเท่านั้น โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นที่ใช้ราคาเฉลี่ย 20,000 บาทหากจะคำนวณเป็นเม็ดเงินต่อปีเมื่อรวมกับเงินเดือนแอดมินค่าโทรศัพท์และค่าเดินทางในการถ่ายทอดสดการลงพื้นที่ของผู้ว่ากรุงเทพคาดว่าไม่เกิน 7-8 แสนบาทต่อปี ประสิทธิผลที่ได้แตกต่างกันอย่างลิบลับ แต่สิ่งที่ประชาชนเห็นคือการทุ่มเทในการแก้ไขปัญหา บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างจริงใจตรงไปตรงมาประสบความสำเร็จน่าจะเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากได้รับจากรัฐบาลมากกว่าการได้เห็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์เพียงเท่านั้นอดสงสัยไม่ได้ว่า รัฐประชาสัมพันธ์ไม่เป็น หรือไม่มีผลงานให้ประชาสัมพันธ์กันแน่ แทนที่รัฐมนตรีดิจิทัลและรัฐบาลจะเรียนรู้และแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องของตนเอง เรียนรู้จากความสำเร็จ รวมทั้งรูปแบบการทำงานของผู้อื่น ไม่ใช่การห่วงจัดอีเวนต์ เน้นภาพส่งสื่อแล้วจบไป เพราะสิ่งที่ประชาชนต้องการคือคนที่จะลงมือทำงานอย่างจริงจัง ความคืบหน้า ชัชชาติตอบปม ชัยวุฒิชี้ ผู้ว่า PR เก่ง ชมรัฐบาลก็ทำงานเก่ง ที่ทำเนียบรัฐบาล คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุรัฐบาลดำเนินการเรื่องการนำสายไฟลงดิน แต่ประชาสัมพันธ์ไม่เก่งเท่าคุณชัชชาติว่า ใช่ครับ รัฐบาลก็ทำงาน ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปนั่นเลย ไม่ได้เป็นประเด็น รัฐบาลเองก็มีการเอาสายลงดินอยู่แล้ว เราก็เห็น ก็ทำงานควบคู่กันไปนะครับ ผมว่า เพราะฉะนั้นน่ะ ยิ่งทำงานเสริมกันก็ยิ่งดี ก็จะทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นอกจากนี้ นายสุชาติชมกลิ่น ยังได้ออกมาให้ข่าว สุชาติมั่นใจชัชชาติฟีเวอร์ ไม่สะเทือนพลังประชารัฐ บอกที่ชลบุรีผมก็ฟีเวอร์เหมือนกัน เมื่อเวลา 15:25 น.ที่พรรคพลังประชารัฐ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะผู้อำนวยการพรรคให้สัมภาษณ์ถึงกระแสชัชชาติฟีเวอร์ จะส่งผลสะเทือนถึงพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ว่ากระแสดังกล่าวนั้น มองว่าเป็นบางพื้นที่ ถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครก็คงต้องยอมรับ เพราะเขาทำพื้นที่ในกทม.มาก่อน แต่ถ้าในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นบ้านของตน ก็คิดว่าตนก็ฟีเวอร์ หรือถ้าไปภาคอีสาน หรือไปจังหวัดตรัง ที่เป็นบ้านของนายชวนหลีกภัย ประธานสภาก็ต้องฟีเวอร์กว่า ขึ้นอยู่กับว่าเป็นพื้นที่ของใคร เป็นที่ที่ชาวบ้านจับต้องได้ และทำมวลชน หรือมีประชาสัมพันธ์อยู่ในพื้นที่ที่นั้น มาก่อน ทั้งนี้ยอมรับว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแสดงวิสัยทัศน์ที่ชาญฉลาดอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาในอดีตเราก็เคยมีคนที่ฟีเวอร์แบบนี้หลายคน จึงขอให้ดูกันที่ผลลัพธ์จะดีกว่า ผู้สื่อข่าวถามว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบการทำงาน1เดือนของผู้ว่ากรุงเทพกับการทำงานของผู้นำประเทศนั้นค่อนข้างมาก นายสุชาติกล่าวว่าถามว่า1เดือนน่ะที่ผ่านมาชัชชาติทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ตลอด3ปีที่ผ่านมาผู้นำของเรานั้นทำอะไรบ้างต้องดูตรงนี้ ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใครจะเข้ามาควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดีขนาดนี้ต้องมองว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานมามาก ทำงานมาหลายอย่างแก้ปัญหามาทุกมิติให้พูดทั้งวันก็พูดไม่หมดฉะนั้นน่ะทุกกระทรวงทบวงกรมต้องออกมาเพื่อช่วยกันพูดถึงผลงานที่ได้ทำมาแล้วเช่นทำให้ส่งออกสูงสุดในรอบ30ปีขณะที่ประเทศอื่นน่ะเจ๊งกันหมดอย่างนี้น่ะทำไมไม่มาถามว่านายกทำได้อย่างไรต้องบอกว่านายกเก่งมากเก่งที่สุดในโลกทำไมสื่อมวลชนน่ะไม่ถามอย่างนี้ การออกไปตรวจพื้นที่ ไม่ยากแค่นั่งรถไปตรวจก็ได้หรือออกไปกินข้าวกับเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยน่ะก็ไม่ยากแต่ถามว่าทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันขอให้กำลังใจให้แก้ปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียวให้ได้ก่อนและชื่นชมเรื่องที่เขากล้าตัดสินใจแก้ปัญหา ถือว่าเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและหากทำได้น่ะจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงการเลือกผู้นำที่เป็นผู้ว่าหรือจะเลือกผู้นำของประเทศเพราะผู้นำเป็นผู้คิดนโยบายแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามองไปข้างหน้าไม่ได้เป็นผู้นำที่ประชาชนมองว่าทุ่มเทมากฝนตกน้ำท่วมลงไปเปิดท่อ มันไม่ใช่ถ้าเป็นผมน่ะจะบอกว่าน้ำห้ามท่วมขยะตันจะให้เวลาภายใน1สัปดาห์จากนั้น จะลงไปดูอย่างนี้เรียกว่าเป็นนโยบายที่ผู้นำจะต้องทำ จึงขอให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดย้ำว่าเราไม่ได้แต่ต้องเพราะไปแตะนิดแต่หน่อยก็มีปัญหาแต่กำลังบอกว่าขอให้กำลังใจในการทำงานนายสุชาติกล่าวความคืบหน้าชัยวุฒิยันรัฐบาลทำสายไฟลงใต้ดินมาตลอดชี้ทำ 100% ต้องใช้เวลารับสื่อสารสู้กับชัชชาติไม่ได้ เมื่อเวลา 11:30 น.ที่พรรคพลังประชารัฐนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีสายสื่อสารที่จะมีการไปพูดคุยกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าจัดระเบียบสายสื่อสารแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ทำร่วมกันกับการไฟฟ้า เพราะสายอยู่บนเสาไฟฟ้าและผู้บริการอินเทอร์เน็ตจะต้องรื้อสายที่ไม่ใช้ออกซึ่งขณะนี้เขาก็ดำเนินการกันอยู่แล้ว ส่วนที่2คือต้องประสานงานกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อเอาสายลงใต้ดินเพราะเวลานำสายลงใต้ดินต้องขออนุญาตใช้ทางฟุตบาทและกทม.ดูแลอยู่นะจึงต้องมีความร่วมมือกันฉะนั้นการสร้างสายสื่อสารใต้ดินจะต้องมีความร่วมมือกันและมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไร โดยคนที่จะมาใช้ต้องจ่ายค่าเช่า ในการบริการท่อด้วย ซึ่งผู้ใช้บริการจะกำกับดูแลด้วย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ด้วยรัฐบาลมอบกสทช.เป็นเจ้าภาพเรื่องนี้อยู่แล้ว ตนก็เป็นตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลที่มาประสานงานให้ สามารถนำท่อลงใต้ดิน และสายไฟลงใต้ดินให้ได้มากที่สุด นายชัยวุฒิกล่าวว่าวันที่ 4 กรกฎาคม จะมีหน่วยงานอาทิเช่น กสทช.ผู้ให้บริการรายที่ได้เชิญมา การไฟฟ้านครหลวง และตนพร้อมทั้งผู้ว่ากรุงเทพ ซึ่งเบื้องต้นนั้นเป็นการพูดถึงแนวทางการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดิน ซึ่งผู้ว่ากรุงเทพคนก่อนก็ได้ทำมาอยู่แล้ว เพียงแต่ จะถามความต่อเนื่องว่าจะทำอย่างไรต่อกับเรื่องนี้ เพราะมีการเปลี่ยนผู้ว่ากรุงเทพ และที่ผ่านมาได้มีการคุยกับผู้ว่าคนเก่าอยู่แล้ว ซึ่งที่จะมาพูดคุยในวันพรุ่งนี้ เพราะเป็นการเปลี่ยนผู้ว่ากรุงเทพ จึงอยากจะมีการพูดคุยสักครั้งหนึ่งถึงนโยบายของผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่ว่ามีนโยบายอย่างไร ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไป คนใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะ และสายสื่อสารมีจำนวนมาก จึงทำให้มีจำนวนสายที่โยงบนเสาไฟฟ้ามาก ดูไม่สวยงาม และก็มาว่า ควรที่จะมีการจัดระเบียบและนำลงใต้ดินในบางช่วงได้แล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น และ มีรายได้ที่ดีขึ้น เพื่อพี่น้องประชาชนภาครัฐก็น่าจะลงทุนในเรื่องนี้ได้ สมัยก่อน ที่ทำยากเพราะต้องใช้งบประมาณที่สูง ไม่อยากให้เป็นภาระต่อผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ แต่ในวันนี้มีความพร้อมและมีคนใช้บริการจำนวนมาก สมควรแล้วที่จะนำลงใต้ดิน ทางนายกได้เป็นห่วงในเรื่องนี้มาก จึงอยากจะแก้ไขปัญหาได้ในรัฐบาลนี้ นายชัยวุฒิกล่าว เมื่อถามถึงกระแสของคุณชัชชาติฟีเวอร์ จะทำให้การเมืองใหญ่ต้องขยับตัวตามการทำงานของผู้ว่ากรุงเทพหรือไม่ นายชัยวุฒิกล่าวว่า ตนว่าไม่เกี่ยวกัน ทางเราก็ทำงานของเราอยู่แล้ว แต่ต้องยอมรับว่า ทางนายกคณะรัฐมนตรีรวมถึงศูนย์ราชการต่างๆที่ทำงานก็อาจจะประชาสัมพันธ์หรือสื่อสารไม่ได้เก่งเท่าคุณชัชชาติ เพราะเขาน่ะอาจจะมีความชำนาญในเรื่องของการสื่อสาร แต่เราก็จะปรับปรุงในการประชาสัมพันธ์ให้ดีขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้าง เช่น การจัดระเบียบสายที่มีสื่อมวลชนได้ช่วยกันนำเสนอ และมีการนำมาทำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการนำสายไฟลงใต้ดินนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาล และรัฐบาลก็ทำมาโดยตลอด เช่นเกาะรัตนโกสินทร์ที่ทำเสร็จมานานแล้ว สุขุมวิทตั้งแต่ซอย 1 ถึง 77 ก็นำลงใต้ดินทั้งหมดแล้ว การจะทำให้ 100% ก็จะต้องใช้เวลาเพราะใช้งบประมาณมหาศาลขณะเดียวกันถ้าพี่น้องประชาชนมีปัญหาหรือมีความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆขอให้ติดต่อผ่านช่องทางต่างๆที่เรามีเราจะได้ลงไปดูแล แต่ต้องยอมรับว่า รัฐบาลอาจจะประชาสัมพันธ์สู้คุณชัชชาติไม่ได้